สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูมิตรภาพดีๆ น่ารักน่ารักนะครับของนักตบสาวไทยกับนักตบเบลเยียมนะครับ วันนี้นัดที่เบลเยียมแข่งกับโปแลนด์นะครับ ซึ่งเตยหัตถยาบอลเร็วคนสวยคนเก่งของเรานะครับ ก็ได้ดูการแข่งขันแมตช์นี้ด้วย และได้ถ่ายเฮอร์บอทนะครับ นักตบคนเก่งของเบลเยียมนะครับ ที่สวยและเก่งมากจริงๆครับ ลงสตอรี่ของเตยเลยนะครับ พร้อมแท็กหาเฮอร์บอทด้วยนะครับ แล้ววันนี้เบลเยียมก็ทำได้เอาชนะโปแลนด์มาได้ครับ เก่งมากๆ ซึ่งเตยกับเฮอร์บอทนะครับ ก็มีการตาม IG กันด้วยนะครับ ก็คงจะรู้จักกันในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็เป็นมิตรภาพดีๆ ของนักกีฬาด้วยกันที่น่ารักมากๆครับ หลังจากนี้นะครับ สาวไทยเราก็ต้องทุบๆเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะโอกาสในการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ ตอนนี้มีโอกาสแล้วนะครับ สู้ๆเต็มที่ทำให้ได้ครับสาวๆ